เบิ่งหางพุ้นน่ะ ของแท้รุ่นนี้ พุ้นน่ะ หางอีพ่อเจ้าเบิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนกะสิมาไหลเต๊าอีกคือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้กะอีพ่อเพิ่นกำลังเตรียมเหยื่อเนาะค่ะ เหยื่อที่เฮาใช้เนาะค่ะ ก็เป็นหมากเดื่อเนาะค่ะ หมากเดื่อสุกเนาะค่ะ ก็บ่ได้ใช้อิหยังมาผสมเนาะค่ะ ตอนนี้อีพ่อเพิ่นกำลังเตรียมเหยื่อใส่กับหน่วยเบ็ดเนาะค่ะ หลังจากที่เตรียมเหยื่อแล้วเนาะค่ะ เฮาก็พายเรือออกมาเนาะค่ะ พายเรือออกมาปล่อยเบ็ดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ การปล่อยเบ็ดเนาะค่ะ ก็ปล่อยไปเลยเนาะค่ะ ปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติเลยเนาะค่ะ ก็คือบ่ได้มีเชือกมาดึงมาจ่องเลยเนาะค่ะ ก็คือปล่อยเป็นหน่วยเป็นหน่วยไปเลยเนาะค่ะ แล้วแต่ลมสิพัดพาไปเนาะค่ะ ถ้าปลากินเนาะค่ะ ก็ต้องคอยสังเกตหั้นล่ะค่ะ บางเทื่อก็ปลาก็ดึงเข้าฝั่งเนาะค่ะ บางเทื่อก็ดึงข้ามโขงเลยก็มีเนาะค่ะ แล้วแต่ไซส์ของปลาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังปล่อย เต๊าใกล้สิเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศไหลเต๊ามื้อนี้เนาะค่ะ บรรยากาศดีแฮงเนาะค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าโอเคเนาะค่ะ บรรยากาศเป็นใจเลยเนาะค่ะ หลังจากปล่อยเต๊าแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ต้องพายเรือเข้าฝั่งคือเก่าเนาะค่ะ พายเรือเข้าฝั่งคอยสังเกตอาการเต๊าอย่างห่างๆ เนาะค่ะ ว่ามีเต๊าหน่วยใดมีความผิดปกติบ่เนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็เข้าฝั่งเนาะค่ะ พายเรือเข้าฝั่งมาคอยลุ้นมาคอยจอบเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิมีเต๊าหน่วยใดบ่เนาะค่ะ ที่มีความผิดปกติเนาะค่ะ ตอนนี้เต๊ากำลังไหลเนาะค่ะ ไหลไปกับน้ำโขงเนาะค่ะ ไหลไปตามธรรมชาติเลยเนาะค่ะ เต๊าที่ปล่อยลงไปเนาะค่ะ มี 18 หน่วยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศไหลเบ็ดเนาะค่ะ หลังจากปล่อยเต๊าไปได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ก็มีเต๊าหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ มีความผิดปกติเนาะค่ะ แสดงว่าปลาน่าจะติดแล้วเนาะค่ะ เบิ่งจากลักษณะแล้วเนาะค่ะ การดึงเต๊าเนาะค่ะ น่าจะโตใหญ่พอสมควรเนาะค่ะ เฮาก็มารอลุ้นมารอชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าสิโตใหญ่โตน้อยส่ำใดเนาะค่ะ
พายเรือนำมาตั้งไกล อู้ย พุ้นน่ะ เบิ่งหาง พุ้นน่ะ ของแท้รุ่นนี้ พุ้นน่ะ หางอีพ่อเจ้าเบิ่ง
โอ้ย อีพ่อตักบ่ถืก ป๊าด ไปแล้ว ชอบ ว้าย ได้แล้วเนาะค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเนาะค่ะ ใจหายใจคว่ำเนาะค่ะ อีพ่อเพิ่นตักบ่ถืกเนาะค่ะ การตักบ่ถืกนี่มีโอกาสที่ปลาจะหลุดเบ็ดเนาะค่ะ
ข้อยว่าแล้ว จับขึ้นเนาะพ่อ จับโซ่เนาะค่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ เจ้า อุ้ย บ่ผิดหวัง ฟังแต่เสียงฟาดน้ำ บัวบัวเลย
เต๊าหลังนี้อยู่ไกลเนาะค่ะ แนมบ่เห็นเนาะค่ะ ฝนใช้หลักการฟังเสียงเอาเนาะค่ะ ฟังเสียงหางปลาฟาดน้ำเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาใช้เวลาตักปลายางใหญ่ตัวนั้นเนาะค่ะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเนาะค่ะ พอตักเสร็จเนาะค่ะ ก็มีเต๊าหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ มีความผิดปกติเนาะค่ะ คือปลาลากเต๊าเข้าฝั่งแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มารอลุ้นมารอชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าเต๊าหน่วยนี้เนาะค่ะ ปลาสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะค่ะ
โอ้ย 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 หลุดแล้ว หลุดแล้ว
มาแล้วค่ะ ไซส์บ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ไซส์ประมาณไม่ถึงโลเนาะค่ะ ลักษณะน่าจะ 9 ขีดเนาะค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาไปพอสมควรในการตักปลาสองตัวนั้นเนาะค่ะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะค่ะ ก็เลยติดเครื่องเนาะค่ะ ติดเครื่องวิ่งเก็บเต่าเลยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศการไหลเบ็ดหรือไหลเต่าอยู่ริมโขงเนาะค่ะ ริมโขงบ้านท่าไร่เนาะค่ะ ก็เอามาฝากทุกคนได้รับชมเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็อยู่ไกลเนาะค่ะ ได้เห็นคลิปแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะ ฝนก็ดีใจหลายๆ เนาะค่ะ และก็ขอขอบคุณ FC หลายๆ คนเนาะค่ะ ที่เพิ่นทักมาชื่นชมในผลงานที่ฝนถ่ายทอดออกไปเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ